เจ๊ท้องจริงๆเหรอ
ยายชีเหมือนคู่กัดมอนอีกดาประจำยีราฟใส่วิกคนชอบอำฉันชื่อบังออนมีแต้ม เหนื่อยหน่ายกับความรัก อยากพักกับซักการิน แต่แล้วต้องจบสิ้นสักการินไม่อินเลย
เป็น EP ที่น้องชมพูกลับมาอีกครั้งนะครับ พูดถึงเป็นต่อในช่วงยุคใหม่นี้ ช่วงหลังนี้น้องชมพูกลับมาเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ เธอกลับมาสาเหตุเพราะว่าเธอได้เลิกกับพี่หนึ่งแฟนของเธอแล้วนะครับ เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวครับ ลูกชายของเธอชื่อน้องแชมป์ซึ่งตอนนี้พี่วอกกำลังตามจีบเธออยู่นะ EP นี้มีวี่แววว่าเจมินจะตั้งท้องด้วยนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะ ในเป็นต่อ 2025 EP ที่ 12 ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
เขาอาจจะมองเฉยๆไม่คิดอะไรก็ได้
ให้ชมพูไปเข้าห้องน้ำก่อนไหมคะ จะได้คุยกันสะดวก
ก็ดีครับพี่น้ำ <coughs> หยอกครับหยอก
เรื่องราวมันเริ่มต้นที่บางบาครับผม เป็นต่อ and the Gang ก็ทำภารกิจประจำวันของตัวเองอยู่ นั่นคือการเลิกงานก็มากินเหล้าที่บางบาครับ แต่ครั้งนี้พี่วอกไม่ได้มาพร้อมกับทั้ง3คนนะ มีเพียง3คนที่นั่งคุยกันอยู่ พี่วอกเดินตามมาในภายหลังครับ แกไม่ได้มาคนเดียวครับผม แกมากับน้องชมพูนี่แหละ เป็นเหมือนที่เราเดาไว้ในแกะตัวอย่างนะครับว่าพี่วอกคงนัดน้องชมพูมากินอาหารที่บางบากันนี่แหละครับ ยังไม่ทันจะนั่งได้ดีเลยนะครับ มีสาวคนหนึ่งเข้ามา แล้วสาวคนนี้ผมจำไม่ได้ว่าเธอเป็นใครครับ เธออาจจะมาใน EP ไหนที่ผมอาจจะพลาดไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยชอบพี่วอกมาก่อนครับ แล้วครั้งนี้เธอมาทักทายเป็นต่อ and the Gang พูดคุยกันอย่างเป็นกันเองครับผม เธอก็ส่งสายตาให้กับพี่วอกอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละครับ แล้วพูดตามความเป็นจริงคนที่ควรอึดอัดมากที่สุดควรจะเป็นน้องชมพูใช่ไหมครับ เพราะว่าดูแล้วพี่วอกเนี่ยต้องการจะจีบน้องชมพูนี่แหละ แต่กลับมีสาวคนหนึ่งมาส่งสายตาให้กับพี่วอก ทีนี้พี่ยมก็เลยรับอาสาในการจัดการเรื่องราวให้กับพี่วอกนะครับ พี่ยมเดินไปคุยกับน้องคนนั้น ว่าพี่วอกกำลังตามจีบน้องชมพูอยู่ เลิกสนใจพี่วอกเถอะมาสนใจพี่ดีกว่า <laughs> ไม่มีผลประโยชน์นี่ไม่ยอมทำเลยนะสักกรินน่ะ สาวคนนั้นก็เลยบอกว่าก็แค่ตามจีบไม่ใช่เหรอ ในเมื่อพี่วอกตามจีบชมพูได้ หนูก็ตามจีบพี่วอกได้เช่นกัน ไม่เห็นเป็นไรเลย ซึ่งครั้งนี้น้องชมพูเอง เธอได้รับรู้เลยนะครับว่ามีผู้หญิงคนอื่นชอบพี่วอกด้วยนะครับ ความวัวยังไม่ทันจะหายความควายก็เข้ามาแทรกนะครับ มีสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในบางบาร์เธอนั่งอยู่โต๊ะข้างๆหนุ่มๆนี่แหละครับไม่นานพี่จวบก็มาบอกกับพี่วอกว่ามีเรื่องจะคุยขอคุยด้วยหน่อยพี่วอกบอกว่าจะพูดอะไรก็พูดต่อหน้าน้องชมพูเลยผมไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้วแหมทำแมนเลยนะ <laughs> ตรงนี้แหละครับทำให้ผมสงสัยแล้วละครับว่าในความเป็นจริงพี่วอกเนี่ยแกจะต้องระวังความสัมพันธ์ระหว่างน้องชมพู่กับแกอยู่ตลอดแล้วแกไม่ระวังเรื่องที่จะเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าผู้หญิงสองคนนี้น่าจะเป็นผู้หญิงที่พี่วอกจ้างมานะครับเพื่อทำให้น้องชมพูรู้สึกว่าพี่วอกเนี่ยมีคุณค่าอยู่ในสายตาของผู้หญิงคนอื่นเช่นเดียวกันเพื่อน้องชมพูจะเปลี่ยนใจและตัดสินใจมาคบพี่วอกก่อนที่จะไปเป็นของคนอื่นอะไรประมาณนี้แหละซึ่งทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริงด้วยนะครับมันคือแผนของแกทั้งหมดเลยฮะพี่จวบก็เลยบอกว่าน้องที่อยู่โต๊ะข้างๆเนี่ยอยากจะขอไลน์พี่วอกน้องชมพูก็เลยบอกว่าก็ให้ไลน์เขาไปสิสุดท้ายพี่วอกก็ให้ไลน์ผู้หญิงคนนั้นไปยังมีน้องที่ส่งสายตาให้กับพี่วอกเห็นผู้หญิงคนนึงได้ไลน์ไปก็เลยมาถามว่าเอ้าให้คนนั้นได้ทำไมให้เธอไม่ได้เธอก็เลยขอไลน์ครับน้องชมพูบังคับเอาโทรศัพท์จากพี่วอกให้ไลน์กับน้องผู้หญิงคนนี้ไปครับแม่ใจกว้างจริงๆนะครับแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกครับซึ่งเหตุผลเดี๋ยวผมจะพูดในช่วงท้ายนะแล้วตอนนี้พี่ยมก็เริ่มจับได้แล้วครับว่าพี่วอกนั่นแหละเป็นคนวางแผนเอาผู้สาวสองคนนี้มาเพื่อทำให้ตัวเองมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นครับตอนนี้พี่ยมก็ชวนพี่วอกมาคุยเพื่อจะแบล็กเมลขอเงิน 2,000 ครับด้วยความจำใจพี่วอกก็เลยบอกว่างั้นมึงต้องช่วยกูด้วยนะทำให้น้องชมพูเห็นคุณค่าในตัวกูด้วยนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นแหละครับจากนั้นแผนการก็เริ่มครับ ก็ยังไม่ทันเริ่มเท่าไหร่เลยนะน้องชมพูตัดบทเลยครับพี่วอกลองไปคบกับน้องเขาดูไหมเผื่อน้องสองคนจะเป็นคนที่ใช่สำหรับพี่วอกแต่พี่วอกยืนยันว่าคนที่ใช่ที่สุดก็คือน้องชมพูพี่ยมช่วยสนับสนุนอีกทีครับแหมเต็มที่เลยนะสุดท้ายน้องชมพูก็เลยต้องบอกความรู้สึกของตัวเองว่าจริงๆแล้วน้องชมพูไม่ได้รู้สึกไม่ดีกับพี่วอกนะแต่ตอนนี้น้องชมพูอยากเป็นโสดไม่อยากมีใครอยากอยู่คนเดียวถ้าหากว่าเปลี่ยนใจแล้วเรื่องนั้นค่อยมาคุยกันนอกจากเธอจะเป็นผู้หญิงที่ดูมั่นคงในความรู้สึกและความคิดของตัวเองเธอยังฉลาดด้วยนะครับเธอรู้กระทั่งว่าผู้หญิงสองคนที่มาทำท่าจีบพี่วอกเนี่ยเธอรู้ด้วยนะครับว่าพี่วอกจ้างมาแหมทั้งสวยทั้งฉลาดเลยนะครับพี่วอกนี่หลงหัวปักหัวปั๊มเลยนะเรื่องราวก็จบลงตรงนี้ครับน้องชมพูขอรักษาสถานะโสดของตัวเองต่อไปครับแต่ใจจริงก็แอบเชียร์นะครับให้สองคนได้สมหวังในความรักสักทีเนาะ จบสักที
แต่เมนไม่มาเดือนนึงก็เลยมาปรึกษายายชีว่าตอนที่รู้ว่าตัวเองท้อง เมนไม่มานานแค่ไหน
ก็เดือนนึงอะ
เนอะ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งทางสาวๆที่มินิมาร์ทของน้องพอใจครับเรื่องมันมีอยู่ว่าเจมินเนี่ยประจำเดือนไม่มาครับคือประจำเดือนไม่มาก็เลยกังวลว่าตัวเองจะตั้งท้องแล้วก็ไม่มีใครหรอกนะครับที่จะเป็นพ่อของเด็กได้ก็คือพี่ยมแหละครับเพราะมันไม่มีใครมาเอาเจมินนะ <laughs> เธอยิ่งกังวลหนักยิ่งกว่าเดิมนะครับในตัวอย่างเราจึงเห็นว่าเจมินเนี่ยพยายามไล่คนอื่นออกไปขอคุยกับพี่ทิพย์2คนซึ่งพี่หมอนเองแกก็รู้แหละครับว่าเจมินเนี่ยมีเรื่องปิดบังแกอยู่แกก็เลยออกมาข้างนอกพร้อมพี่ก๊อฟกับน้องพอใจครับหลังจากนั้นเจมินก็พูดคุยปรึกษากับพี่ทิพย์2คนครับพี่หมอนพอใจแล้วก็พี่ก๊อฟเนี่ยแค่ไปแอบอยู่ข้างตึกคอนโดเท่านั้นนะครับพี่หมอนแกเดาว่าเจมินมาปรึกษาทิพย์เนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าเจมินเนี่ยตั้งท้องหรือเปล่าจนพี่ก๊อฟกับน้องพอใจสงสัยเลยนะครับว่าพี่หมอนทำไมไปปักหมุดเรื่องเจมินตั้งท้อง คือทั้งสองไม่รู้นะครับว่าเจมินเนี่ยแอบกินกับพี่ยมอยู่แต่พี่หมอนเนี่ยแกรู้นะครับพี่ก๊อฟกับน้องพอใจก็เลยคิดว่าเจมินไปตั้งท้องกับใครมาไป one night stand กับใครมาหรือเปล่ามีเพียงพี่หมอนคนเดียวนะครับที่รู้ว่าถ้าท้องก็ต้องท้องกับพี่ยมนี่แหละเหตุผลที่พี่หมอนคิดว่าเจมินน่าจะตั้งท้องก็เพราะว่าเจมินเนี่ยต้องการปรึกษาพี่ทิพย์คนเดียวซึ่งพี่ทิพย์เป็นคนเดียวในบรรดาสาวๆที่กำลังตั้งท้องอยู่ก็เลยอยากปรึกษาว่าอาการของคนตั้งท้องเป็นยังไงแหม่ฉลาดสุดๆเลยนะครับพี่หมอนสุดท้ายเจมินก็จับได้ครับว่าทั้ง3เนี่ยมาแอบฟังเรื่องราวของเจมินอยู่ แล้วพี่หมอนก็เลยถามเจมินว่าเธอตั้งท้องเหรอเจมินหาทางออกไม่ได้ครับก็เลยยอมรับว่าตัวเองประจำเดือนไม่มา1เดือนแล้วครับแล้วก็มีอาการคล้ายๆกับคนท้องด้วยนะทุกคนก็เลยบอกว่าอย่าไปจินตนาการเอาเองให้เอาเครื่องตรวจมาตรวจแต่เจมินไม่กล้าครับกลัวจะตั้งท้องเพื่อนๆจึงบอกว่ารู้ก่อนก็ดีกว่ารู้ทีหลังใช่ไหมวางแผนจัดแจงเรื่องราวไว้เธอก็กังวลนะครับเพราะว่าตั้งท้องกับใครไม่ตั้งมาตั้งกับไอ้สักกลินคงกลัวว่าลูกออกมาจะชั่วเหมือนพ่อแม่แล้วมั้ง <laughs> แล้วเธอก็เดินเข้าไปในห้องน้ำครับพอออกมาเธอดีใจฮะสุดท้ายประจำเดือนเธอมาเรียบร้อยแล้วครับไม่ได้ตั้งท้องพี่หมอนจึงเรียกเจมินมาคุยพี่หมอนจึงเรียกเจมินมาคุยว่าทำไมไม่คบกับพี่ยมไปเลยทำไมมาแอบกินกันอย่างนี้ถ้าวันหนึ่งเธอตั้งท้องไปล่ะเป็นจังหวะที่ไอ้ยมกำลังคบกับผู้หญิงคนอื่นจะทำยังไงเจมินแกก็บอกว่าอย่างนั้นก็เป็น single mom ไงพูดง่ายเนาะมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกครับถ้าถึงเวลาจริงๆจะวุ่นวายสุดๆครับฉะนั้นดีที่สุดทั้งคู่ควรกลับมาคบกันได้แล้วนะหนังเรื่องนี้จะได้จบสักที <laughs> พี่หมอนแกเป็นผู้ใหญ่แกมองอนาคตออกนะครับเชื่อพี่หมอนเถอะทุกอย่างจะไม่พังนะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ EP นี้ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
มันเรียกไอ้ตีสี่ตาคุณรู้ว่าผมคือใครปีศาจแจ็คเซ็กจัดไม่ว่าฟองฟอดคือผมเองว่าผมเป็นสายหื่นเพราะทุกๆคืนผมไม่เด็กข่าวมวยสวยตัวเล็กโอ้ คนนี้แม่ของลูกตามถึงสุกี้น้ำผมนี่ก็โคตรจะกลัวนักศึกษาวิชาชั่วสิทธิ์รัก